โรคหัวใจก็มีหลายประเภทนะครับ มีทั้งกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หลอดเลือดหัวใจผิดปกติ ลิ้นหัวใจผิดปกตินั้นความว่าโรคหัวใจเป็นคำรวมๆแค่นั้นเอง มันขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เป็นโรคประเภทไหน ถ้าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ อาการก็อีกแบบหนึ่ง ลิ้นหัวใจก็อีกแบบหนึ่ง หลอดเลือดหัวใจก็อีกแบบหนึ่ง มันมีความเฉพาะเจาะจงแต่ละโรค ความหมายที่คนไทยเข้าใจหลักโรคหัวใจคือโรคของกล้ามเนื้อหัวใจหรือโรคเส้นเลือดหัวใจนะครับส่วนใหญ่ก็มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก อาจจะมีอาการร้าวขึ้นมากรามร้าวไปแขนด้านซ้ายพวกนี้เป็นการเฉียบพลัน แต่ถ้าเป็นโรคลิ้นหัวใจมันจะเป็นโรคเรื้อรังจะมีอาการเหนื่อยนำมาก่อน มีอาการค่อยๆหายใจผะอืดผะอมไม่ค่อยสะดวกจะว่าจะมาลดลงออกกำลังกายได้น้อยลง นี่จะเป็นอาการของโรคลิ้นหัวใจ มันจะมีความแตกต่างกันพอสมควร ถ้าเป็นแต่กำเนิดเนี่ยเขาเรียกเป็นหัวใจพิการแต่กำเนิด พวกนี้ก็จะมีความผิดปกติของผนังหัวใจหรือว่าลิ้นหัวใจผิดปกติ พวกนี้มันป้องกันอะไรไม่ได้ แต่ที่เราป้องกันได้ก็คือโรคหัวใจที่เป็นตอนโต ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นโรคของหลอดเลือดหัวใจ อันนี้ก็เป็นโรคของการกระทำของเราละ เป็นกรรมปัจจุบันไม่ใช่กรรมเก่า การดื่ม การทานนะการสูบบุหรี่ การใช้ชีวิตนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่โรคหัวใจก็หมายถึงโรคหัวใจตีบเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ การทานอาหารที่มีไขมันสูง ความดันโลหิตสูง เบาหวานนะครับ ส่วนน้อยที่มีปัจจัยเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวข้อง ซึ่งเรียกเป็นกรรมเก่านั่นเอง ไม่ใช่กรรมปัจจุบัน เบาหวาน ความดันไขมัน สูบบุหรี่ โรคอ้วนพวกนี้ เป็นสิ่งที่เราสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า heart attack มีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมา มีอาการร้าวมาที่กราม ร้าวไปแขนนะครับ เหงื่อแตก พวกนี้ถ้ามีอาการดังกล่าวต้องไปโรงพยาบาลละ นี่คืออาการของโรคหัวใจเฉียบพลันรุนแรง